สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องรจนาครัวคนเดินป่านะคะ วันนี้รจนามาเก็บหอยค่ะ มาเก็บหอย พี่นายกำลังไถตีโรตารี่อยู่ตรงนู้นนะคะ รจนาก็มาเดินเก็บหอยอยู่วิ่งนี้ ที่นาตรงนี้เป็นที่ของปู่นะคะ ปู่น้องเอิร์ธหรือว่าพ่อพี่นายนะคะ ยังไม่ดำเลยค่ะ ก็ว่าจะดำเร็วๆนี้นะคะ เก็บหอยได้ ยังไม่เยอะเลยค่ะ ก็จะเก็บจนกว่าจะได้สักครึ่งกระคุค่ะ ถึงจะพอดี มีหอย เขาเรียกว่าหอยอะไรอะ หอยเป็นสีทองอะค่ะ หอยเชอรี่สีทองอะมีด้วยนะคะเนี่ย ที่เขาเอาไปเลี้ยงเพาะขายกันเยอะแยะเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวรจนาจะไปเก็บหอย <laughs> เดี๋ยวรจนาจะไปเก็บหอยต่อเลยนะคะ จะได้พอกระคุไหมไม่รู้นะคะ แต่ว่าหอยเยอะมากเลยค่ะ ถ้าปล่อยไว้ในนามันก็จะกินข้าวหมดค่ะ กัดกินข้าวหมดเลย ทางที่ดีเราเก็บไว้ เก็บออกจากนาดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้แล้วก็ แช่น้ำไว้สักคืนให้มันคายดินออกนะคะพรุ่งนี้รจนาก็จะ ทำค่ะ นี่ โอ้ยกี่ตัวไม่ยังมันเลิกแท้ หลายค่ะ เดี๋ยว ให้หลานมาเก็บปลาค่ะ มอดได้ปลาบ่ ฮะ ได้ปลาบ่ โอ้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  เออดึงแขนแม่แน่ เออดึงแขนมาเร็วเร็ว ดึงแขน ดึงแห้งๆโอ้ยหาแม่จะตีนังกาลง โอ้ยว่าจะลงไปล้างขาจักหน่อย หอยเฮียเบิดเลย เก็บหอยก่อน โอ้ย
ไหนป่า
มอดได้ปลาบ่ บ่ได้ดิ ใส่บอกว่าให้ไปหาปลาบ่ได้ปลาบ่
น้ำไหลโพด
สิ เออ ยังว่าคือสิตมคักแหละ เดี๋ยว นั่นแหละน้องเอิร์ธ รจนาก็เก็บหอยเสร็จแล้วนะคะ ได้ไม่เยอะค่ะรจนาเก็บเดี๋ยวรจนาไปเอาของปู่ที่อ้าวมันคือมีขี้ตุ่มอ่ะ เดี๋ยวรจนาจะไปเอาของปู่ที่ปู่เก็บไว้ เมื่อวานแกเก็บไว้ได้2 กระคุ3 กระคุเหมือนกันค่ะ โอ้ เห็นน้ำอย่างนี้แล้วนึกถึงตอนเด็กค่ะ สมัยเด็กๆรจนาชอบเล่นน้ำในนาแบบนี้นะคะ แต่ก่อนเขาไม่ค่อยใช้ยาฆ่าหญ้ากันค่ะ เดี๋ยวรจนาจะเอาหอยไปแช่น้ำไว้นะคะ สักคืนนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้รจนาจะทำค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานรจนาก็พาไปเก็บหอยนะคะ ก็ได้หอยมาค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ อยู่ในนาค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้แล้วมันจะกัดกินต้นข้าวค่ะ ถ้าเราดำนาแล้วมันมีน้ำหอยมันก็จะไปกัดกินยอดข้าวนะคะ ก็เลยต้องเก็บออกนะคะ วันนี้รจนาก็จะมาต้มแล้วก็แกะ เมื่อคืนรจนาเอาแช่ไว้แล้วค่ะ เอาแช่ใส่ในกระคุไว้ในถังไว้ให้มันคายดินออกมานะคะ แล้วก็วันนี้รจนาก็จะต้มเสร็จแล้วก็จะแกะ แล้วก็แกะตาออกนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ เอาไว้เอาออกมากินนะคะ ถ้าวันไหนเรามีเมนูที่จะทำหอยเราก็เอาออกมากินนะคะ สำหรับวันนี้รจนาก็ว่าจะตำใส่ส้มตำกินตอนกลางวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหอยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอา ไว้ในถัง อันนี้เหมือนหอยเชอรี่สีทองเลยค่ะ สีมัน รจนาเห็นเขา ทำเพาะพันธุ์ขายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เชอรี่สีทองนะคะ หอยสีทอง เหมือนจะมีพันธุ์อยู่นะคะ ขายได้ราคาดีด้วยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับชาวนานี่ ไม่มีราคาเลยนะคะ เพราะว่ามันกัดกินต้นข้าวค่ะ เราต้องเก็บมันออกนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยนะคะ ตอนนี้รจนาก็ต้มน้ำไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ ในหม้อก็เดือดแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับเบิ้งขอจะคำสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> กินข้าวกินน้ำไปลูก แม่กำลังต้มหอยอยู่ สุกแล้วนะคะ ทีนี้รจนาก็จะเอาไปแกะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รจนาต้มเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำเย็น เดี๋ยวเราไปนั่งแกะที่กระท่อมดีกว่านะคะ บรรยากาศดีๆโล่งๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้รจนาก็มา อยู่บนกระท่อมแล้วนะคะ เตรียมแกะหอยค่ะ นี่เลยค่ะหอย <laughs> เยอะกับอีกหนึ่งหม้อค่ะ แล้วก็จะแกะตัวมันออกจาก อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ต้องแกะตาออกด้วยนะคะ ถ้าเป็นหอยเชอรี่เราต้องแกะตามันออกนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าตาหอยเชอรี่กินแล้วจะปวดหัวนะคะ ก็เลยต้องแกะตามันออกนะคะ เอาไปทำได้หลายเมนูอยู่นะคะ เอาไปผัดกะเพราก็ได้นะคะ แล้วก็ เอาไปทอดค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็คลุกรสดีนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวรจนาจะแกะตัวมันออกก่อนค่อยมาแกะตาออกทีหลังนะคะ พอเราแกะตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แกะตาเสร็จแล้วรจนาก็จะเอาไปคั้นเกลือล้างค่ะ เอาไปคั้นเกลือล้างอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วรจนาก็จะต้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรจนาจะให้ดูความต่างระหว่างเชอรี่สีทองนะคะ กับหอยเชอรี่ธรรมดานะคะ เชอรี่สีทองเนี่ยตัวมันจะเต็ม อ้วนค่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วก็เต็มบล็อกเลยค่ะ เต็มเปลือกเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนสีดำมันจะผอมๆแล้วมันก็จะดำนะคะ เนื้อมันก็จะไม่อ้วนไม่เต็มนะคะ เขาถึงนิยมเอาเชอรี่สีทองไปเพาะพันธุ์ขายนะคะ ตอนนี้รจนาก็เคยเห็นใน YouTube ในอะไรเขาทำเพาะขายกันอยู่กิโลละ 80 บาทนะคะ ทั้งเปลือกนะคะ ซึ่งราคาแพงมากเลยนะคะ รจนาว่าจะ แบ่งเก็บไว้เพาะพันธุ์อยู่ค่ะ เลี้ยงไว้ในกระชังนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการแกะตาหอยออกนะคะ นี่ค่ะ ตาหอย มันจะอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงกลางของหอยให้เราเอามือ งัดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ดึงออกนะคะ นี่อย่างมันเนี่ย ดึงออกหมดละ นี่นะคะ ต้องดึง ตามันออกนะคะ ต้องแกะตาออกค่ะ หอยเชอรี่ ถ้าเป็นหอยนาเราบ้านเรานี่ไม่ต้องแกะนะคะ มันไม่มีตา มันไม่ปวดหัวค่ะ แต่ถ้าเป็นหอยเชอรี่เราต้องแกะออก เพราะมันจะทำให้เราปวดหัวนะคะ รจนาก็แกะตาหอยออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากคั้นเกลือค่ะ แล้วรจนาก็จะต้มอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาทำส้มตำกินกันตอนกลางวันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันนะคะ รจนาขอไปเตรียมเครื่องตำส้มตำก่อนค่ะ เดี๋ยวรจนาจะตำ ส้มตำเลยนะคะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยจริงๆนะคะ ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ ค่ะวันนี้ก็มีกับข้าว ส้มตำนะคะ แล้วก็ผัดเครื่องในไก่เมื่อเช้ารจนาผัดไว้นะคะ วันนี้กับข้าวก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะ เพราะว่ามีของหวานด้วยค่ะ มีข้าวต้มแล้วก็ขนมห่อหมกนะคะ ก็มีข้าวต้มมันก็จะกินแทนข้าวได้เหมือนกันนะคะ ก็อิ่มเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวรจนาจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ รจนาก็จะขอลาทุกท่านไปตอนนี้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคไม่มีภัยนะคะ เงินทองไหลมาเทมามีแต่ความโชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้รจนาก็ขอสวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.